ปิติโย วิวัชชันตุ
วีโอด้วยนะครับ
นังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สา เวรมณีสิกขาปทาสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทัง
สะอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทธภะคะวาติสวะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกที่ฐานแล้วก็วางบนสายสิญจน์ได้เลยจ้ะ นะโยมนะ อานิจจาวตสังขาราอุปทวยธรรมิโน โอปาจิตาจิรังวัต กายโยปทเวงอติเสสติโช อเปตวิญญาโนนิรัตตังวะภวัต ตรายโยสุขิติคายุโก ปิติโย วิวัชชันตุ
วีโอด้วยนะครับ
ก็มาซ้ายนะคะ กินเสร็จเรียบร้อยไหมลูก เรียบร้อยไหม เรียบร้อยเนอะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเค
อเล็กต้องมีนะ
เรียกต้องต้องซ้ายหน่อย
อ่ะ
จะพูดอะไรบอกก่อน
เดี๋ยวเราแพนจากตรงกลางนะลูกนะ อยู่ตรงกลางเลยอ่ะมองกลางค่ะ มองกลางเนาะ แล้วก็ ค่อยๆมาอ่ะอ่ะกล้องกลางเดนิวนิดนึงลูก
ได้ค่ะ
โอเคอันนี้อมรินทร์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูได้ยัง ได้ขอกำไมนิดนึงอ่ะกดทะเบียน